สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะ กับเทคนิคในการ Day Trade ค่ะเย้สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมไม้ก็จะมาพูดถึง Bid Offer แบบละเอียดค่ะ เน้นว่าแบบละเอียดนะคะไอจะบอกหมดเลยว่ามีกี่แบบนะคะ แล้วก็จะมาดูด้วยว่าการ mark ของเจ้ามือเนี่ยเป็นยังไงนะคะเขาเรียกกันว่า Market Maker นะคะ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าดูแค่ volume เนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลนะคะ หรือว่าบางทีน่ะไอ้ทำคลิปไปแล้วเพื่อนๆเนี่ยมีความเข้าใจผิดว่า สมมติว่าถ้าเกิดมี volume ใหญ่ๆไม้ใหญ่ๆเข้าไป เราก็สามารถที่จะตามได้เลย จริงๆนะคะมันไม่สามารถที่จะใช้ได้กับหุ้นทุกตัวนึกออกไหมเพราะว่าตรงนี้นะคะก็มีหุ้นหลายๆตัวค่ะ ที่เราจะต้องไปดูนิสัยของเขาด้วย จริงๆก็คือต้องดูทุกตัวนั่นแหละค่ะ เราจะต้องรู้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไง เราก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ อย่างสมมุติว่าหุ้นบางตัวมันเป็นหุ้นใหญ่เนาะ ก็จะมีคนที่เข้ามาซื้อในหลักประมาณ 10,000 หุ้น 30,000 หุ้น 50,000 หุ้น 100,000 หุ้น หรือเป็นล้านหุ้น อันนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติของหุ้นตัวนั้นก็ได้นะคะ ในขณะที่หุ้นบางตัวเนี่ยเขาซื้อกันอยู่ที่หลักพันหุ้น หลักหมื่นหุ้น แต่วันไหนที่มี ticker เข้ามาหรือว่าติด spread เข้ามาเป็นหลักแสนหุ้นอย่างเงี้ย อันเนี้ยน่าสนใจ เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามในเรื่องของนิสัยหุ้นตัวนั้นๆด้วยก่อนที่คุณจะไปเข้าเทรด แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องมาดูก็คือ bid offer ซึ่งไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะคะ เพราะว่าคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ยไอซ์จะเลือกพูดแต่ฝั่งที่ bid น้อยๆ bid บางๆนะคะ offer หนาๆ แล้วก็จะสนใจหุ้นแบบนั้นมากกว่า แต่ทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูหุ้นได้อีกหลายแบบเลย แล้วก็มีแบบที่จะช่วยให้เราเนี่ยทำกำไรได้มากกว่าแบบที่ไอ้ดูด้วยนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เลยค่ะ เพื่อส่งต่อคลิปดีๆให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการแบบช่วยกันนะเนาะให้คนอื่นได้รู้ข้อมูลด้วยนะคะ แล้วก็ต้องฝากกด Subscribe นะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจแล้วก็คลิปอัปเดตใหม่จาก Money Hero ค่ะ กดหรือยังคะ กดด้วยนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูข้อมูลจากคลิปนี้กันได้เลยค่ะ Bid Offer แบบละเอียดไปค่ะ เรามาพูดถึงการ Day Trade นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเลือกให้เป็นแล้วก็ดูให้ออกนะคะ นั่นก็คือการหา volume นะคะ หรือว่าดูจาก ticker แล้วก็ท่านไหนที่บอกว่าอยากจะง่ายกว่านั้นนะคะ ก็มีการสอนทำคลิปในการสแกนหาหุ้นที่จะเด้งนะคะ ภายใน 1 วันเนี่ยให้กับคุณผู้ชมค่ะ เป็นการดูจาก spread นะคะ ซึ่งท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็สามารถที่จะย้อนกลับเข้าไปดูได้นะคะ เป็นการสอนตั้งค่าหน้ากราฟค่ะแล้วหลังจากที่เราเนี่ยเลือกหุ้นมาแล้วนะคะ สิ่งที่จะต้องดูถัดไปนะคะก็คือ Bid Offer ค่ะสำหรับ Bid Offer ในแบบที่ไอชื่นชอบมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็น Bid ที่บางและ Offer ที่หนาค่ะ ตรงนี้นะคะชื่นชอบมากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมคะ ส่วนใหญ่แล้วหุ้นเหล่านี้เนี่ยมักจะวิ่งขึ้นไปได้แน่นอนนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า 100% นะคะคุณผู้ชมมีบ้างที่ผิดพลาดนะคะ เพราะถ้าเกิดถูกไปหมดเนี่ยก็รวยกันหมดแล้วทั้งตลาดถูกไหม เอาเป็นว่าเรามาฟังข้อมูลตรงนี้ก่อนนะคะ จะได้ทราบเนาะว่าการที่ Market Maker เนี่ยเขา mark ราคานะคะให้ offer มีความหนาเนี่ยเพื่ออะไร ตรงนี้นะคะก็เพื่อที่จะกันให้ราคาของหุ้นตัวนั้นเนี่ยไม่วิ่งขึ้นไป แล้วก็เป็นการที่เขานะคะจะทยอยเก็บของนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราเห็นแล้วว่าฝั่ง bid มันบาง offer หนา แต่ว่ามี volume ในการซื้อเข้าไม่หยุดนะคะ หุ้นแบบนี้น่าสนใจค่ะ เพราะถ้าหากเมื่อไหร่ที่ offer ยุบนะคะ ราคาของหุ้นก็มักจะวิ่งทะลุตัว offer ที่ถูก mark ไว้ได้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็ไปลองจับตามองกันได้นะคะ เรามาดู bid offer ในแบบที่ 2 กันต่อเลยค่ะ และสำหรับแบบที่ 2 นะคะก็คือฝั่ง bid ก็บางฝั่ง offer ก็บางค่ะ ถ้า bid และ offer บางแบบนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยมีคนเข้ามาซื้อเรื่อยๆ ติดเข้ามาใน ticker หรือว่าติดเข้ามาใน space ของเราที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปดูนะคะก็คือการดูว่าแนวโน้มของหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นต้นเทรนด์หรือว่าเป็นปลายเทรนด์แล้ว เพราะว่ามันสามารถที่จะดูได้ 2 แบบนะ สมมุติว่าเจ้าหุ้นตัวนี้นะคะเป็นต้นเทรนด์เนี่ยก็น่าเข้าไปซื้อ เพราะว่าหุ้นตัวนี้นะคะอาจจะมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปได้แรงแล้วก็เร็ว โดยส่วนมากเกิน 50% 60% เนี่ยมักจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่หุ้นตัวนี้นะคะมี bid และ offer บาง แล้วก็ยังเป็นปลายเทรนด์อีก ไม่น่าสนใจแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย Market Maker แล้วก็มวลมหาชนเขาไม่ให้ความสนใจแล้วนะคะ เอาเป็นว่าไปฝึกดูกันนะคะ แบบนี้ bid และ offer บางๆค่ะ และสำหรับแบบที่ 3 นะคะที่อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยระมัดระวังค่ะ โดยเฉพาะมือใหม่นะคะ นั่นก็คือหุ้นที่มี bid หนาๆค่ะ แล้วก็ offer บางๆนะคะสำหรับมือใหม่เนี่ยมักจะหลงกลตรงนี้ค่ะทำให้ในตลาดหุ้นของเรานะคะ มีคนที่ได้กำไรน้อยกว่าคนที่ขาดทุนค่ะ เพราะว่ามือใหม่นะคะ เมื่อเห็นว่าหุ้นหนึ่งตัวมีกำลังที่จะ มีแรงเสนอซื้อต้องใช้คำนี้นะคะ มีแรงเสนอซื้อหรือว่า bid มากกว่า offer ก็เลยตามเข้าไปด้วย แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นกลลวงของ Market Maker ก็ได้นะคะ ที่เขาตั้งราคาขึ้นมาหลอกค่ะ เพื่อที่จะหลอกให้เราเนี่ยเข้าไปซื้อ พอเราเห็นว่ามีคนซื้อเยอะๆ เราก็อยากตามถูกไหมคะ พอเราเข้าไปซื้อปุ๊บจังหวะนั้นนะคะ Market Maker เขาก็จะปล่อยของค่ะ เทเราเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเห็นแบบนี้นะคะ ให้คุณระมัดระวังนะคะ ทางฝั่งของ bid ที่หนาๆ offer บางๆ ระมัดระวังและหลีกเลี่ยงค่ะ ทีนี้นะคะอีกหนึ่งแบบที่ไอ้เฝ้าฝันว่าถ้าหากเข้าไปซื้อหุ้นหนึ่งตัวแล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือ bid และ offer หนาทั้งคู่ค่ะ แบบหนาแน่นมากๆ มวลมหาชนอยู่กันแบบคลับคั่งนะคะ อันเนี้ยน่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าหากตรงนี้นะคะ หุ้นตัวนั้นเขามี bid และ offer หนาๆแล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ในต้นเทรนด์ด้วย มักจะเกิดการเบรกแนวต้านครั้งใหญ่ค่ะ เราก็จะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ แต่ก็ ไม่ได้เจอกับทุกตัวนะคะ ไม่ได้เจอกันบ่อยๆด้วย แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าหากว่าเจ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นปลายเทรนแล้ว แล้วมีทั้ง bid และ offer ที่หนาแน่นส่วนใหญ่แล้วนะคะ Market Maker เขาก็จะปล่อยของค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็หลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าคุณเห็นว่า bid และ offer หนาก็จริง แต่ว่ากราฟเนี่ยเป็นทรงที่เป็นปลายเทรนแล้ว ให้ข้ามไปเลยนะคะ แล้วก็ไปหาหุ้นตัวใหม่เล่นดีกว่าค่ะ พอพูดถึง Bid Offer แบบสุดท้ายนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการ break out ของหุ้นมาด้วยเนาะหลังจากที่หุ้นมีการ break out นะคะบางครั้งเนี่ยก็เกิดอาการขายหมูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากจะขายหมูนะคะ หรือว่าได้กำไรเป็นที่น่าพอใจ แล้วรู้สึกว่าเออไม่น่าเสียดายเนี่ยคุณก็จะต้องใช้ตัว indicator อื่นๆ ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเส้น EMA 5 EMA 15 นะคะ หรือว่าอาจจะใช้เป็น RSI ก็ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ทางอาจารย์ออฟและอาจารย์พืชเนี่ยก็มีการสอนไว้ในเทรดมาราธอนด้วย หากใครที่อยากจะไปเรียนนะคะ ก็สามารถที่จะ add เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะใน Line @moneyhero นะคะ ตรงนี้เนี่ยให้บอกได้เลยนะคะว่าหลังจากที่เราเรียนแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนนิสัยในการลงทุน แล้วก็ช่วยเราได้มากเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ สมัยก่อนเนี่ยไอ้ก็มีการขายหมู บ่อย บ่อยแบบบ่อยมากอะ่ะ บ่อยจนแบบหงุดหงิดตัวเองอะ่ะ บางครั้งขาดทุนยังไม่รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายเท่าขายหมูเลยนะคะ เอาเป็นว่าไปศึกษากันให้มาก ๆ ดีกว่าค่ะ แล้วก็ต้องขอเตือนเลยนะคะว่าการ day trade เนี่ยจริง ๆ ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากถ้าหากเราเนี่ยศึกษาแล้วก็ลงสนามซ้อมบ่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ทุกท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และถ้าเกิดหากเพื่อนๆเนี่ยมีไอเดียอะไรดีๆ มีเทคนิคอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะบอกต่อกันได้นะคะ หรือว่าท่านไหนที่อยากจะให้ไอ้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไอ้ขอฝากหนึ่งช่องทางในการสนับสนุน Money Hero ด้วยค่ะ ในการสมัครสมาชิก ทุกท่านสามารถที่จะสมัครสมาชิกเพื่อที่จะรับหุ้นการบ้าน แล้วก็คลิปที่เราอัปโหลดให้เฉพาะสมาชิกดูเท่านั้นได้นะคะ โดยอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ และสุดท้ายค่ะ ขอฝากช่องทางในการติดตามของไอแลนด์เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ทัทิชาจตุรบุญค่ะ แล้วก็ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญนะคะ เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้เนี่ยขอตัวลาไปแล้วขอให้ทุกท่านสนุกกับการ Day Trade แล้วก็เฮงๆรวยๆ ซ้อมกันบ่อยๆ ฝึกกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ